ใครที่แบบว่าชอบเล่นกีฬา extreme นะครับและใส่นาฬิกาสมาร์ทวอทช์ไปหลายเรือนแล้วเนี่ยเกิดอาการพังนะครับหรือว่าทนไม่ไหว วันนี้ผมมีนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่เหมาะสำหรับสาย extreme นี่คือ Amazfit T REX สาม นะครับที่เป็นนาฬิกาทนอุณหภูมิติดลบได้ถึงลบสามสิบองศาดำน้ำลึกนะครับได้แบบสี่สิบห้าเมตรด้วยกันนะครับหรือว่าจะทนแรงดันน้ำเนี่ยได้เทียบเท่าความลึกระดับหนึ่งร้อยเมตรเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สวัสดีครับ เจอผมนพ ExtremeIT นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่กับเจ้าตัว Amazfit T REX สาม นะครับซึ่งผมเคยรีวิวนาฬิกา Amazfit ไปหลายรุ่นมากๆนะครับราคาก็จะอยู่ในช่วงประมาณ สองพัน บาท สามพัน บาท สี่พัน บาทด้วยกันนะครับแต่ T REX สาม วันนี้นะครับที่ผมจะมารีวิวเนี่ยราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับเรียกได้ว่าราคาแอบกระโดดจากตัว Amazfit ที่ผมเคยรีวิวไปหลากหลายตัวมากๆนะครับเพราะว่านาฬิกาตัวนี้ใส่ทุกอย่างที่เขามีมาให้ในเรือนนี้แบบครบจริงๆนะครับอย่างแรกเลยคือสิ่งที่การันตีความทนทานของนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ตัวนี้ได้ครับคือโลโก้ตัวนี้มันคือโลโก้ Mystery นะครับที่มีผ่านการทดสอบนะครับการตกการกระแทกการแบบเขาเรียกว่าอุบัติเหตุหลากหลายอย่างที่มันจะเกิดขึ้นได้กับนาฬิกาตัวนี้เนี่ยผ่านการทดสอบมาเรียบร้อยจนได้สัญลักษณ์ Mystery ตัวนี้เข้ามานะครับว่านาฬิกามีความอึดจริงนะครับแล้วก็อย่างต่อมานาฬิกาเรือนนี้นะครับสามารถทนอุณหภูมิได้แบบติดลบสามสิบองศานะครับหรือแม้กระทั่งแบบว่าถ้าคุณอยากจะชาร์จแบตเตอรี่เข้าไปเนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้กันดีนะครับถ้าแบตมันเย็นถึงขั้นระดับติดลบเนี่ยมักจะชาร์จไม่เข้าแต่นาฬิกาตัวนี้ครับเขาทำให้แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ในอุณหภูมิที่แบบลบสิบองศาแต่ยังสามารถชาร์จได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว body ของเขานะครับเราเห็นว่ามันดูใหญ่มากๆเลยแต่มันไม่หนักนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมีน้ำหนักอยู่แค่ หกสิบแปดจุดสาม กรัมเท่านั้นแล้วก็ตัว body เนี่ยเขาจะใช้ตัว stainless steel bezel นะครับในการทำ body ขึ้นมาเพื่อเวลาที่แบบตกอย่างเงี้ยครับเวลาที่กระแทกเงี้ยมันจะไม่เกิดรอยไม่เกิดอาการบุบนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว frame นะครับในส่วนของตัวกรอบพวกนี้เขาจะมีการซับแรงอีกทีหนึ่งนะครับคือด้านในเป็น stainless steel แล้วก็ตัว frame ตัวอะไรพวกนี้เนี่ยมันจะใช้ตัวโพลิเมอร์นะครับที่เป็นตัวเหมือนกับพลาสติกนิดๆเพื่อให้มันซับแรงกระแทกทำให้ตัวนาฬิกาเนี่ยมีความทนมากยิ่งขึ้นนะครับแน่นอนปกติเวลาที่นาฬิกาเราร่วงนาฬิกาที่เราตกเนี่ย body มันมักจะไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกเป็นรอยมันก็ยังสามารถใช้งานต่อได้มันจะมีสิ่งหนึ่งที่มันจะพังนั่นก็คือในส่วนของตัวหน้าจอนะครับหน้าจอ หนึ่งจุดห้า นิ้วเป็น AMOLED โอ แอล อี ดี Display นะครับที่ให้ความสว่างสูงสุดถึง สองพัน nit ด้วยกันแต่เขาเสริมความแข็งแรงนะครับเป็นตัวจอกระจกนะครับ Gorilla Glass สาม ตัวนี้เพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นดังนั้นถ้าสมมติคุณไปตกไปโดนหินไปโดนอะไรขูดเนี่ยมันจะเป็นรอยได้ยากมากแล้วก็หน้าจอเนี่ยจะทนแรงกระแทกได้มากกว่ารุ่นก่อนๆด้วยครับและแน่นอนนะครับในเรื่องของการชาร์จแบตเตอรี่รอบนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้มาเป็นรูปแบบของตัวที่จะต้องเอาสาย ยู เอส บี มาเสียบแล้วเพราะเขาต้องการกันน้ำได้อย่างดีใช่ไหมครับนาฬิกาตัวนี้กันน้ำได้สูงสุดถึง สิบ เอ ที เอ็ม ด้วยกันนะครับหรือเทียบง่ายๆว่ามันสามารถทนแรงดันน้ำได้เทียบความลึกที่หนึ่งร้อยเมตรนะครับแต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าอยากจะดำน้ำด้วยแล้วใส่นาฬิกาตัวนี้ด้วยนะครับเขารองรับได้ถึง สี่สิบห้า เมตรด้วยกันนะครับและการชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีตัวแท่นชาร์จครับที่แถมมาให้ภายในกล่องจะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับแล้วก็จะมีขาสัมผัสนะครับเวลาที่คุณจะชาร์จตัวนี้แค่แปะครับมันก็สามารถชาร์จนาฬิกาตัวนี้ได้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวสาย ยู เอส บี Type C ในการเสียบเพื่อที่จะชาร์จเข้าไปนะครับเขาจะไม่ทำตัวพอร์ตมาไว้ที่นาฬิกาแล้ว เนื่องจากว่าถ้ามันมีพอร์ตเนี่ยมันมีโอกาสที่น้ำจะเข้าได้นะครับ ตัวนี้เขาเลยตัดปัญหาเอาออกไปเลยนะครับ ส่วนนาฬิกาตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย Wi-Fi สองจุดสี่ Bluetooth ห้าจุดสอง นะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันที่เป็นตัว บี แอล อี ก็คือใช้เป็น Bluetooth แบบ Low Energy นะทำให้แบตเนี่ยค่อนข้างอึดมาก ตัวนี้แบต เจ็ดร้อย มิลลิแอมใช้งานได้สูงสุด ยี่สิบเจ็ด วันนะครับ ในโหมดการใช้งานทั่วไป แต่ถ้าสมมติเอาแบบใช้งานจริง ๆ เลย เท่าที่ผมลองทดสอบมานะครับ อันนี้ผมเปิดในรูปแบบที่เป็น Always on Display ถ้าสมมติผมวางนาฬิกาไว้เนี่ย จอจะติดอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็วันที่เรา test วันที่เราทดสอบเนี่ย เรากดหน้าจอเราเล่นตัวนาฬิกาค่อนข้างหนักนะครับ แบตเตอรี่ลดลงไปแค่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ดังนั้นถ้าสมมติคุณใช้นาฬิกาตัวนี้แบบจริง ๆ จังๆ กดทุกวันนะครับ คุณใช้งานได้เกิน สิบ วันแน่ๆนะครับ แต่ถ้าสมมติคุณใช้งานแบบคนทั่วๆไปเงี้ย อันเนี้ยเท่าที่ผมลองเฉลี่ยนะครับ ยี่สิบ วันยังไงก็ต้องถึงนะครับ มีแน่ๆ ยี่สิบ วันบวกๆนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่นาฬิกาตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจสำหรับใครที่แบบสายเดินป่าสายเล่นกีฬา extreme ลองมาดูเมนูตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับเขาจะมีเมนูการออกกำลังกายต่างๆ เยอะมากใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่ผมสนใจที่สุดคือมันมีแผนที่ครับ ตัวแผนที่ตัวนี้คือแบบดูได้ดีมากๆนะครับ นี่นี่นี่ลากลงมาตรงนี้ครับ เราจะเจอแผนที่ตัวนี้ พอกดเข้าไปปุ๊บนะครับเขาจะมีการแสดงค่าแบบเรียลไทม์เลยว่า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็มันจะมีรูปสัญญาณดาวเทียมที่เอาไว้ตรวจจับสัญญาณตัว จี พี เอส นะครับ ตัวนาฬิกาตัวนี้จะมีตัว จี พี เอส นะครับที่รับความถี่คู่ได้ทำให้เวลาที่เราเจอพวกสัญญาณ จี พี เอส อ่อนๆ อะไรพวกนี้มันยังคงสามารถรับแล้วก็ระบุตำแหน่งได้ค่อนข้างดีมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีเหมือนกับว่า zoom in zoom out ได้นะครับ เราสามารถซูมดูได้เลยว่าตอนนี้เราอยู่บริเวณตรงไหนอยู่บริเวณจุดไหนนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะดูใกล้เข้าไปอีกเราก็กดซูมได้นะครับ ก็คือกด up กด down ตัวนี้นะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยเป็นจอ touch screen จริง แต่เขามีปุ่มนะครับให้มาแบบ สี่ ปุ่มเลย ปุ่มด้านบน อันนี้ก็เป็นปุ่ม up ปุ่มด้านล่างก็คือเป็นปุ่มเลื่อนลงหรือว่าปุ่ม down นะครับ แล้วก็มีปุ่มย้อนกลับ มีปุ่มกดตกลง ปุ่มเซตนะครับ ตัวนี้ก็คือเราสามารถใช้งานได้ทั้งหมด เพราะว่าบางคนที่ใช้นาฬิกาเนี่ยส่วนมากมักจะเป็นผู้ชาย แล้วเจอแบบเนี่ยนิ้วใหญ่อย่างผมเนี่ยมันจะกดใช้งานค่อนข้างลำบาก เราสามารถใช้ปุ่มตัวนี้แทนการ touch ในส่วนของตัวหน้าจอได้นะครับ ทีนี้เขามีเมนูอะไรเล่นบ้างนะครับ ก็สำหรับนาฬิกาสมาร์ทวอทตัวนี้เอาจริงๆไม่ได้แตกต่างกับนาฬิกาสมาร์ทวอททั่วไปในท้องตลาดหรอกครับเขาก็จะมีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจ การวัดระดับออกซิเจนในเลือด วัดความเครียดได้นะครับ การวัดด้วยการแตะเพียงครั้งเดียว แล้วก็มีการสรุปคะแนนเป็นแบบ พี เอ ไอ นะครับผม แล้วก็วัดกิจกรรมการนอนหลับต่างๆ มีเข็มทิศบอก ซึ่งนาฬิกาตัวนี้ผมแอบบอกเลยนะครับ เข็มทิศเนี่ยทำงานได้ค่อนข้างเร็วมาก อันนี้คือเขาให้หมุนเพื่อปรับเปรียบเทียบใช่ไหม แป๊บเดียวใช้งานได้แล้ว โดยปกติบางทีเนี่ยเราจะต้องเอามาหมุนวนหมุนย้อนนะครับ อันนี้เกิดจากตัวระบบ จี พี เอส ที่มีความถี่คู่นี่แหละ มันเลยทำให้ในส่วนของตัวนาฬิกาตัวนี้มันรับทิศทางได้ค่อนข้างดีมาก ปกติถ้าอยู่ในสตูหรือว่าอยู่ในหลังคาบ้านเนี่ย จี พี เอส รับไม่ค่อยได้นะครับ แต่เนี้ยอยู่ในสตูดิโอชั้นหนึ่งมันยังสามารถรับ จี พี เอส ได้แบบสบายๆเลยเนี่ย แล้วก็บอกมุมบอกทิศทางได้นะครับว่าตอนนี้หันหน้าไปทางทิศไหน อันนี้ถือว่าการรับสัญญาณทำออกมาได้ดี แล้วก็ในเรื่องนาฬิกาตัวนี้ ยุคนี้เป็นยุคของ เอ ไอ ใช่ไหมนาฬิกาตัวนี้มี เอ ไอ ด้วยเราสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะครับนาฬิกาเขาจะมีไมโครโฟนแต่ไม่มีลำโพงมาให้นะครับวิธีการใช้งานคือกดปุ่มดาวหนึ่งครั้งครับซึ่งพอเรากดเข้ามาตรงนี้เราจะเจอกับ Set Flow ตัวนี้นะครับพอกดเข้าไปปั๊บ นี่เราสามารถพูดสั่งการได้เลยนะครับแต่ผมบอกตรงว่านาฬิกาตัวนี้อาจจะยังไม่รองรับภาษาไทยผมอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับแต่ว่ามันยังเปลี่ยนไม่ได้ตอนนี้เขารับฟังผมไปแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับมันมีอะไรเซอร์ไพรส์ด้วย นี่ครับ เราพูดภาษาไทยนาฬิกาโชว์มาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเขาก็ได้มีการบอกว่าเนี่ยผมพูดไปในทิศทางเกี่ยวกับเรื่องของภาษาอะไรต่างๆแล้วเมื่อกี้มันก็ถามว่าคุณอยากเปลี่ยนเป็นภาษาไทยใช่ไหมตอนนี้ผมอยากเปลี่ยนนาฬิกาเป็นภาษาไทยครับ ขึ้นบอกเลยครับ คุณต้องการเซตนาฬิกาเป็นภาษาไทยใช่ไหมนี่ผมพูดภาษาไทยนะแล้วผมกด yes ครับแต่เขาจะขึ้นบอกมานะครับว่า sorry นาฬิกาเรือนนี้ยังไม่ support ภาษานะครับหมายความว่าอะไรทำไมแบบมันไม่รองรับแต่ทำไมผมตื่นเต้นหมายความว่าในอนาคตเนี่ยนาฬิกาเรือนนี้กับการใช้ เอ ไอ เนี่ยผมคิดว่าเดี๋ยวมันจะรองรับภาษาไทยแน่นอนเพราะว่าขนาดผมพูดภาษาไทยไปนาฬิกาโชว์มาเป็นภาษาอังกฤษได้เขาเข้าใจที่เราพูดเขาเข้าใจว่าเราต้องการอะไรนะครับหรือเดี๋ยวเราจะมาลองบอกดูก็ได้นะครับว่านาฬิกาตัวนี้มันสามารถใช้ภาษาไทยผ่าน เอ ไอ ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาลองใส่แล้วก็เดี๋ยวให้เขาลองวัดอัตราการเต้นของหัวใจดูก็ได้วัดอัตราการเต้นของหัวใจให้หน่อย เฮ้ย ขึ้นนะครับทำงานให้เลยคือจะบอกว่าไม่รองรับภาษาไทยก็ไม่ใช่แล้วหน้าตรงนั้นน่ะมันเป็นภาษาอังกฤษจริงแต่เราสามารถสั่งได้เลยนะครับเนี่ยเขาก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจให้เรานะครับและเดี๋ยวผมจะขอขอลองใหม่นะครับวัดออกซิเจนในเลือดให้หน่อย เฮ้ย ได้เลยครับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นแบบมันรองรับภาษาไทยแล้วกันต่อให้เราจะบอกว่าเฮ้ยขอให้มันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ไหมแล้วผมบอกว่ายังไม่ support language นะครับแต่ผมสั่งงานทุกอย่างให้เป็นภาษาไทยนาฬิกาเข้าไปวัดนาฬิกาเปลี่ยนนาฬิกาสั่งคำสั่งได้ทันทีนะครับเฮ้ยอันนี้เท่อันนี้เท่เลยเป็นนาฬิกา Smart Watch ที่มี เอ ไอ ในเรือนไม่ธรรมดาอันเนี้ยผมบอกได้เลยนะครับว่าการที่คุณจ่ายเงินราคา เจ็ดพัน กว่าบาทกับได้ฟังก์ชันพวกนี้ผมว่าคุ้มกว่านาฬิกาที่แบบว่าเอามาเปิดเพลงฟังอีกเพราะว่านาฬิกาเรือนนี้มันไม่มีลำโพงแต่มันมีไมโครโฟนที่มันสามารถสั่งงานให้ทุกอย่างนะครับบางครั้งเวลาที่เราปีนเขาอยู่เงี้ยมือเราอาจจะไม่ถนัดเราก็แค่กดปุ่มปุ่มเดียวแล้วก็สั่งงานด้วยเสียงนะครับว่าเราจะต้องการอะไรดูทิศทางดูเข็มทิศเปิดแผนที่นาฬิกาเรือนนี้สามารถฟังเราออกได้ทั้งหมดต่อให้เราพูดภาษาไทยก็ได้ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการออกกำลังกายกันบ้างดีกว่านะครับการออกกำลังกายเรากดปุ่มบนตัวนี้เราเซตไว้นะครับก็จะมีโหมดการออกกำลังกายต่างๆนะครับที่เรียกได้ว่าเยอะมากแต่มันจะเยอะค่อนข้างพิเศษก็คือมีทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโหมดด้วยกันปกติโหมดการออกกำลังกายเนี่ยจะอยู่ใน range ประมาณแปดสิบจนถึงหนึ่งร้อยใช่ไหมนี่ได้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดโหมดมันก็จะมีแบบแปลกๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นการเดินป่าการปีนหน้าผาการว่ายน้ำลู่วิ่งไฟฟ้าไตกีฬาเล่นสโนว์บอร์ดการเล่นสกีเครื่องเล่นกรรเชียงบนบกอะไรพวกนี้มีเยอะ มากๆนะครับแล้วผมบอกเลยนะครับว่านาฬิกาเรือนนี้รองรับ Official Hyrox Mode นะครับหลายคนอาจจะงงอะไรคือ Official Hyrox Mode หลายคนน่ะไม่ได้ไปเล่นกีฬาจริงจังกันขนาดนั้นใช่ไหมส่วนมากก็เข้ายิมเข้าฟิตเนสใช่ไหมครับแต่เราจะหาอะไรมาเป็นแรงจูงใจในการออกกำลังกายของเราครับเขามีการแข่งขันฟิตเนสด้วยนะครับใครที่แบบว่าออกกำลังกายในร่มนะครับแล้วอยากจะไปแข่งขันกับคนอื่นเราไม่มีเวลาไปเข้าร่วมการแข่งขันกับคนอื่นเราสามารถใช้นาฬิกาตัวนี้นะครับในการวัดนะครับเราสามารถวัดค่าในการออกกำลังกายแบบเฉพาะส่วนนะครับทั้งหมดแปดสถานีใส่ตัวนี้แล้วก็วัดแล้วเราสามารถใช้นาฬิกานี้ submit ส่งผลคะแนนเข้าร่วมการแข่งขันได้ก็เรียกว่าเพิ่มความสนุกในการออกกำลังกายแล้วกันนะครับแล้วก็นอกเหนือจากตัวนาฬิกาตัวนี้ที่ทำต่างๆได้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวแอป Zepp นะครับที่เรียกได้ว่ารองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับเนี่ยอย่างวันที่สิบสี่มีนาเงี้ยผมมี test การนอนหลับความพร้อมของร่างกายความพยายามมีอย่างไรบ้างเนี่ยการฟื้นฟูร่างกายนอนหลับดีนะครับแต่ว่าจิตใจเนี่ยเรียกว่าค่อนข้างย่ำแย่แล้วนะครับห้าสิบสี่นะครับอัตราการเต้นของหัวใจนี่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีที่สุดนะครับระยะเวลาการนอนหลับหลับไปแค่หกชั่วโมงนะครับอยู่ในระดับปานกลางก็จะมีการออกได้ทั้งหมดนะครับในส่วนของตรงนี้สุขภาพหัวใจก้าวเดินในวันนั้น burn แคลอรี่ไปได้เท่าไหร่ความเครียดอยู่ที่เท่าไหร่คะแนนแบบ พี เอ ไอ นะครับน้ำหนักส่วนสูงของเราพวกนี้นะครับเนี่ยเราสามารถดูความพร้อมของร่างกายการนอนของเราเป็นอย่างไรนะครับความพยายามของเราเป็นอย่างไรก็จะมีแบบแผนซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้ setting แบบแผนเอาไว้นะครับคือนาฬิกาเนี่ยมันจะมีโหมดโค้ชนะครับที่ช่วยออกกำลังกายเราสามารถตั้งเอาไว้เลยว่าวันนี้เราอยากให้อัตราการเต้นของหัวใจไปถึงเท่าไหร่อยู่ที่กี่นาทีถึงจะผ่าน mission ได้นะครับเราก็จะได้เหมือนกับมีโค้ชในตัวแล้วเราก็จะดูคะแนนต่างๆได้นะครับแล้วก็ในเรื่องการออกกำลังกายถ้าเราอยากจะเอาละเอียดเนี่ยมาดูในมือถือจะมีการบอกแบบทั้งหมดทุกอย่างเลยนะครับว่าเราอยากจะเข้าโหมดไหนมีคะแนนแบบแบบการฝึกนะครับมีโค้ชมีเส้นทางในการวิ่งนะครับทำนายความสำเร็จว่าร่างกายของเราแบบนี้ถ้าเราอยากจะวิ่งเท่านี้เรามีโอกาสที่จะวิ่งจนจบไหมมันสามารถทำนายได้นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Zepp Aura นะครับที่เราจะสามารถเหมือนกับใช้นาฬิกาบำบัดของเราได้แล้วกันเนาะไม่ว่าจะเปิดเพลงนอนหลับเสียงธรรมชาตินะครับผมหรือว่าจะดูพวกสถิติต่างๆใช้ผู้ช่วยการนอนหลับแบบ เอ ไอ นะครับใช้เสียงช่วยกล่อมให้เรานอนหลับเนี่ยแล้วก็ใส่นาฬิกาตัวนี้เข้าไปเพื่อวัดผลนะครับว่าก่อนกับหลังเนี่ยมันมีความแตกต่างไหมอันนี้ก็จะเป็นลูกเล่นเพิ่มเติมเข้ามาแล้วกันนะแล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีหน้าปัดที่ให้เราสามารถเลือกได้มากกว่า สี่ร้อย รูปแบบเลยทีเดียวมีเครื่องตรวจสุขภาพนะครับผมสามารถใส่บัตรทางลัดได้เพราะว่านาฬิกาตัวนี้รองรับ เอ็น เอฟ ซี ถ้าสมมุติเรามี เอ็น เอฟ ซี อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถใส่เข้าไปในนี้นะครับแล้วก็ใช้นาฬิกาตัวนี้ในการแตะกับเครื่อง เอ็น เอฟ ซี มีเช่น digital door lock อยากจะเข้าบ้านใช้นาฬิกาตัวนี้แตะก็สามารถเข้าได้เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็จะมีในส่วนของตรงนี้เข้ามาให้นะครับการฝึกฝนการดูสภาพอากาศการปลูกการจัดการแผนที่เสียงบันทึกอะไรต่างๆเราสามารถใช้นาฬิกาบันทึกเสียงทำได้ด้วยนะครับก็จะมีลูกเล่นต่างๆที่เพิ่มเข้ามาจากสมัยก่อนที่ผมเคยรีวิวเจ้าตัว Amazfit อยู่พอสมควรเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งคนที่มีสมาร์ทวอทช์อาจจะไม่ได้มีหลายเรือนใช่ไหมนาฬิกาตัวนี้จริงๆมันสามารถแปลงเป็นนาฬิกาไลฟ์สไตล์ได้นะครับสายที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันจะเป็นสาย liquid silicone นะครับเน้นกันเหงื่อเน้นทนทานอะไรพวกนี้แต่ เราสามารถเปลี่ยนสายตามแฟชั่นได้นะครับ โดยเขาจะมีโมดูลพิเศษนะครับพร้อมทั้งในชุดไขควงเนี่ยที่เราสามารถขันออกมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวโมดูลตัวนี้เข้าไป แล้วเราก็สามารถซื้อสายนาฬิกาตามท้องตลาดเนี่ยมาเปลี่ยนได้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นนาฬิกาเรือนเดียวที่ได้ทั้งสายลุยสายแฟชั่นนะครับ แล้วก็รองรับข้อมือตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้ามิลลิเมตรจนถึง สองร้อยสิบมิลลิเมตรใครที่แบบสนใจลองไปหาซื้อดูเดี๋ยวผมแปะลิงก์ใต้ description ให้นะครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนรอบหน้าจะมีอะไรรีวิวอีกรอติดตามชมกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ